เพิ่งได้รู้ ความรักงอกเงยสวยงามอย่างไร มันเอ่อล้น ไปทั้งใจ พลีดอกสวยการชูกิ่งฉันรอวันงดงามขึ้นไป เมื่อแสงส่องกระทบใบในวันแย้มบาน แต่เธอนั้นเด็ดไปเชยชมเสียก่อน ปล่อยใจไม่อดทนรอไว
อ้าว
้
นิจิ ตื่นแล้วเหรอ
ดอกไม้ไม่ทันจะบานดอกหวานไม่ทันส่งกลิ่นหอมไกล
นายไปไหนมาเนี่ย
ก็
ยังไม่พร้อมจึงร่วงโรยไป
ไปหาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนไง
ก่อนวันที่ด
นี่
ี
นายไปเอาของใครมา
กว่าจะรู้โลกความเป็นจริง
อย่าถามเลยนะ
ไม่สวยงามเท่าไร
เดี๋ยวจะไปตักน้ำให้ล้างหน้านะ
กว่าจะรู้ก็สายไป เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนค่ำคืนที่สุขสมเป็นค่ำคืนที่เหน็บหนาวเปลี่ยนชีวิตไป เส้นทางให้เดินต่อไป คงไม่เหมือนเดิม
อ๋อ นิจิ เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จหรือยัง
แต่เธอนั้นเด็ดไปเชยชมเสียก่อน ปล่อยใจไม่อดทนรอไว้
ขำอะไร เปล่า
หืมน้ำสกปรกเงี้ยนะจะให้ฉันล้างหน้า โอ้โห มันเหลือแค่นี้อะ
ก็ตูดมันรั่ว เฮ้ยนิจิเร็ว
เฮ้ย พวกนักเรียนขี้ยา มึงแอบมาเล่นยาในบ้านกูเฉลย มึงขโมยของกู กูก็ต้องขโมยของมึง เฮ้ย อะไรอะ ของกินทางนั้น เอานักเรียน
โอ๊ยตายแล้วแกเอาของของเราไปหมดเลยอะ มาม่าที่จะเป็นอาหารเช้าแกก็เอาไปด้วย
ไอ้มาม่ามันไม่เท่าไหร่หรอก แต่เงินที่เหลืออยู่ทั้งหมดอ่ะ มันอยู่ในเป้ แล้วลุงเขาก็เอาไปด้วยอ่ะ โอ้ย จะทำยังไงดีอ่ะ
กำตามทันเลยไหมล่ะอยากไปขโมยเสื้อผ้าแกมาก่อนทำไม แล้วอย่างเงี้ยจะเอาอะไรกิน
งั้น รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะไปหามาให้
คนที่เคยผิดหวัง คนที่เคยพ่ายแพ้ จนไม่มีแม้กำลังใจ เหมือนจะต้านทานคลื่นลมร้ายไม่ไหว โชคดีที่ได้มาพบเธอ ยามมีเธอสบตา คอยให้คำปรึกษา เธอคอยเป็นแรงบันดาลใจ ถึงจะยากเย็นก็จะก้าวต่อไป ไม่มีผู้ใดดีเท่าเธอ จะบอกเธอ ด้วยเพลงนี้ เพลงที่ฉันได้กลั่นจากหัวใจ เธอรู้สึกไหม ว่าใจ ฉัน รู้สึก กับเธอเช่นไร จะบอกเธอ ด้วยเพลงนี้ อาจไม่ใช่บทเพลงที่ยิ่งใหญ่ แต่มีความงดงามและความซาบซึ้งใจ ที่เธอเปลี่ยนชีวิตฉันให้มีความหมาย ไม่ว่าร้อนหรือหนาวเพียงมีเราตรงนี้ จะมีความหวังอยู่เสมอ
ไปไง
เพราะความห่วงใยและความรักจากเธอ
นะ <laughs>
ทำให้ฉันกล้าชีวิตใหม่
คุยกันบ้างก็ได้เฮ้ย เครียดไปเปล่า
ฮัลโหล
พี่โนเหรอ แม่เป็นไงบ้างอะ
กว่าจะรู้ก็สายไป
พี่โนเหรอ แม่เป็นไงบ้างอะ
อ๋อ ก็โอเค เออ เฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินเปล่า ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่กับพี่ค่ะพี่โน บอกแม่ด้วยนะว่านิจิปลอดภัยดี ไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่เป็นห่วงได้ยังไง ลูกสาวหนีออกจากบ้านนะ พี่ว่ากลับมาพูดกันให้รู้เรื่องดีกว่า ฮัลโหล ฮัลโหล
ใครโทรมา นิจิใช่ไหม
เหนื่อยแทบตายอ่ะกว่าจะได้กล้วยเครือนี้มา
เอามาทำไมอะ
ก็เอามากินไง นี่อยู่ในสวนแบบนี้นะ ไม่ต้องกลัวอดถึงจะไม่มีเงินอ่ะเราก็อยู่ได้
กล้วยดิบๆแบบเนี้ยนะจะให้ฉันกินยังไง
ก็ ทิ้งไว้ 2-3 วันเดี๋ยวมันก็สุกเองอ่ะ
แต่ตอนนี้ฉันหิวมาก ระหว่างที่จะรอกล้วยสุกเนี่ยฉันจะกินอะไร นี่ นายทำไมไม่หากล้วยที่มันสุกแล้วมาให้ฉัน โง่หรือเปล่าเนี่ย
ก็แบบสุกๆอ่ะมันไม่มีจะมีก็แบบดิบๆเนี่ย แล้วรู้ไหมว่ากว่าจะได้มันมาเนี่ยมันลำบากแค่ไหน จะขอบคุณสักคำก็ไม่มี ยังจะมาว่าว่าเราโง่อีกเหรอ
ก็มันจริงไหมล่ะ แค่ตัดกล้วยแค่เนี้ยยังลำบากยากแค้นแสนเข็ญเลยแล้วนายจะมาดูแลฉันกับลูกได้ยังไงแค่นี้ยังทำไม่ได้
ก็มันมีแค่นี้ จะให้ทำยังไง
ก็ฉันหิวมากอะนายจะให้ฉันกินกล้วยแบบนี้เหรอ
ผมก็หิวเหมือนกันอดทนหน่อยไม่ได้เหรอ
นายหาว่าฉันไม่อดทนเหรอ ตอนที่ฉันอยู่กับแม่ ฉันไม่เคยมาอดอดอยากๆแบบนี้เลยนะ ฉันไม่เคยต้องมานอนตากยุง ฉันไม่เคยที่ต้องมาอยู่บ้านที่มันสกปรกโสโครกแบบเนี้ย น้ำก็ไม่มีอาบ ขนาดเนี้ย นายหาว่าฉันไม่อดทนอีกเหรอ
นิจิโทรหาแม่เหรอ
เปล่า
แล้วนี่เบอร์ใคร เบอร์ของใคร
พี่นาโน
คงปิดเครื่องไปแล้วค่ะ พี่นาฏไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ นิจิเขาบอกว่าเขาสบายดีค่ะ
ทำไมนิจิถึงไม่นึกถึงหัวอกแม่บ้าง ลูกหนีตามผู้ชายไปแบบนี้จะให้แม่รู้สึกยังไง แล้วลูกจะกินลูกจะอยู่ยังไงอะลูก
ขอโทษนะครับ ที่พี่เล่าให้ฟังว่าพี่นิจิหนีออกจากบ้านไปเนี่ย คือหนีตามผู้ชายไปเหรอฮะผู้ชายที่ไหนเนี่ย
ก็หนีตามน้องพีแฟนเขาน่ะสิ
ฮะ ไอ้หน้าเกาหลีตาหยีเดินตัวแข็งๆนั่นนะ ไม่จริงมั้งพี่
จริงสิ ไม่งั้นน่ะพี่นาเขาจะกลุ้มใจขนาดนี้เหรอ
ไม่จริงหรอก
อืม
ไม่เชื่อก็หยุดพูดได้แล้ว
ไม่เชื่อก็หยุดพูดได้แล้ว
พี่หน้าเขายิ่งกลุ้มอยู่
พีหน้าเขายิงกูอยู่
โอ้ย ที่ผมบอกว่าไม่จริงเนี่ยนะ เพราะว่าเมื่อ2 วันนั้นน่ะ ผมยังเจอหน้าเกาหลีได้อยู่เลย โอ้ หาน้ำเฮ้ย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  เฮ้ยพี่หน้าเกาหลีนี่หว่าเออใช่นี่หว่าเอ้ยบ้านอยู่แถวนี้เหรอพี่ฮะอ่ะนี่ซื้ออะไรเนี่ยอ่ะแล้ว เอ้า เจริญไอ้บ้าเอ้ยโอ้
ใครวะ
เอ๊ะมันคิดว่าหน้ามันเหมือนเกาหลีเว้ยแล้วมันจะไม่ยอมคุยกับฉันนี่แกดูมันโอ้โหคิดว่าตัวเองหล่อตายแล้วไอ้บ้าเอ้ย นี่นายดูฉันนะ ขนาดฉันหน้ายาวๆเหมือนณเดชน์นะเว้ย ฉันยังไม่ยิงเลย
นายนี่นะ เหมือนณเดชน์
เออแปลกใจเหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเขาหนีตามกันเนี่ยนะ ทำไมวันนั้นผมเห็นพี่พีคนเดียวอะ
แล้วเราเห็นพีเขาที่ไหนอะ
บ้านเพื่อนผม
ที่ไหน ขอโทษที่โมโห ก็มันหิวอ่ะ ถ้าจะให้ทนหิวจริงๆอ่ะนิจิก็ทนได้ แต่มันเป็นห่วงอีกชีวิตหนึ่ง ขนาดแม่ยังหิวขนาดนี้เลย แล้วลูกเขาจะทนไหวเหรอ
เดี๋ยวเราจะไปซื้ออะไรมาให้กินนะ
พี่ แล้วนายจะเอาเงินที่ไหน
ก็จะเอาโทรศัพท์เนี่ยไปขาย เราไปไม่นานหรอก
กลับมาเร็วๆนะ
กว่าจะรู้ก็สายไป
เอาไปก่อน3,000หมดแล้วอ่ะก็บอกแล้วกัน
เฮ้ย ขอบใจนายมากเว้ย ไว้ถ้าฉันมีเมื่อไหร่อ่ะจะใช้คืนให้นะ
แล้ว นี่จะไม่บอกจริงเหรอเนี่ย ว่าหนีไปอยู่ไหนกัน
เฮ้ย เออนะ ฉันกับนิติอ่ะไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้วกัน
เอางี้ดีกว่า ฉันอยากรู้ว่านายกับนิจิเนี่ยหนีไปอยู่ที่ไหน พาฉันไปดูที่หน่อยดิ เวลานายมีอะไรนะเว้ยนายก็โทรมาหาฉัน เดี๋ยวฉันจะเข้าไปหาเอง นายจะได้ไม่ต้องทิ้งนิจิออกมาอย่างนี้ไง
เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนค่ำคืนที่สุขสมเป็นค่ำคืนที่เหน็บหนาวเปลี่ยนชีวิตไป
รับรองเว้ย ไม่บอกใครหรอก
เส้นทางให้เดินต่อไป คงไม่เหมือนเดิม เสียดายที่ไม่คอยให้คอยเป็นไป เสียใจ ดอกไม้เจ้ายังไม่บาน กว่าจะรู้โลกความเป็นจริงมันโหดร้าย กว่าจะรู้ก็สายไป เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนค่ำคืนที่สุขสมเป็นค่ำคืนที่เหน็บหนาวเปลี่ยนชีวิตไป เส้นทางให้เดินต่อไป คงไม่เหมือนเดิม Wooow อนาคตยังอีกไกล
เฮ้ย เฮ้ย จะหนีไปไหน ไป ไป
ผมเนี่ยนะนี่สวนกับพี่เขาตรงนี้ครับจุดนี้เลยครับ แล้วพี่เขาก็เดินไปทางด้านโน้นครับ
เดี๋ยวนะ ตอนที่เห็นเนี่ยซื้อของแล้วใช่ไหม
เอ้า ซื้อของก็หรือล่างฮะมันเกี่ยวกันตรงไหนเหรอ
โอ้โหยก็ถ้าซื้อของแล้วอ่ะก็แปลว่ากำลังจะกลับแสดงว่าที่ซ่อนตัวก็ต้องอยู่ทางโน้น
แต่ถ้ายังไม่ซื้อของแต่เดินมาจากด้านนี้นะก็แปลว่าที่ซ่อนตัวก็ต้องมาจากอีกด้านหนึ่งทางโน้น
อ๋อฉันเข้าใจแล้ว
นิจิ เรากลับมาแล้ว นิจิ เอ้ยนิจิเรากลับมาแล้วนะ นิจินิจิอยู่ไหนอะ
ถ้างั้นพี่ว่า เราไปช่วยกันดูตามอพาร์ตเมนต์ดีกว่าปะ
อ๋อเดี๋ยวครับคุณแม่ครับผมว่านะครับ ไม่ต้องไปตามหาให้เมื่อยแล้วครับผมดักรออยู่แถวหน้าเซเว่นเนี่ยแหละครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องออกมาซื้อเสบียง แล้วหลังจากนั้นเราค่อยสะกดรอยตามไป
นิจิ นิจิ
สงสัยหนีกลับบ้านไปแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ยไม่มีทางอะ นิจิ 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 เฮ้ยหรือว่า จะเกิดอะไรขึ้น
เบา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  ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ติดคอตายแล้วนางหนู เอากินน้ำก่อน เดี๋ยวกินเสร็จแล้วช่วยเล่าให้ตาฟังหน่อยนะ ว่าเองกับผัวเองอะ ไปทำอะไรในบ้านท้ายสวน
ไม่ใช่ผัวค่ะตา เป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆ
<laughs> นี่ เองไม่ได้อาบน้ำมากี่วันวะ ดูมอมแมมเหมือนหมาไม่มีฐานะเลยเว้ย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จนะ ไปอาบน้ำอาบท่ามันสบายตัว เดี๋ยวตามีเสื้อผ้าผู้หญิงไว้ให้เปลี่ยน
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก ดูดิ ร่องรอยการต่อสู้ไม่มี ก็บอกแล้วไง นิจิอ่ะ ทนลำบากไม่ได้หรอก
แต่เขาสัญญาว่าเขาจะรออยู่ที่นี่ เขายังให้ขอให้ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะกลับมา ไม่มีทางที่เขาจะเปลี่ยนใจแน่นอน
เอ้ายังไงไอ้หนูเฮ้ย <laughs> นุ่งผ้าถุงเป็นหรือเปล่าน่ะ อ้าวระวังมันจะหลุดนะ ก็ระวังหน่อยมันเป็นชุดเสื้อผ้าของยายเขาเนี่ย <laughs> รังเกียจหรือเปล่าล่ะ
อ๋อไม่รังเกียจหรอกค่ะนิจิใส่ได้
เอา
ว่าแต่ยายอยู่ไหนล่ะคะนิจิจะได้หวัดดี
โอ้ยายตายไปนานแล้ว ตายไปแล้ว
อย่างน้อยอ่ะ เขาก็ได้กลับไปสบาย นายก็ไม่ต้องลำบากดูแลเขาอีก ถึงนายรอไปอะนะ เขาก็ไม่กลับมาหรอก
โอ้ โอ้หาวหาว คงจะง่วงที่ท่า นอนสักตื่นนึงเลย เอาเก้าอี้ไปกลางนอนเอา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแค่นี้ก็รบกวนตามากพอแล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไร
ฉันว่ายังไงยังไงอะวันนี้เขาอาจจะไม่ออกมาแล้วก็ได้
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรากลับกันก่อนดีไหมคะพี่นาฏพรุ่งนี้ค่อยมากันใหม่นะคะ
ไม่ทราบว่าคุณยังสนใจทำแท้งนอกสถานที่อยู่หรือเปล่าครับ
สนใจค่ะ
หรือว่าพี่เขาจะทิ้งเราไปแล้วจริงๆ ไม่อะ เขาสัญญาว่าจะกลับมา ยังไงเขาก็ต้องกลับมา
ฉันมันเห็นแก่ตัวไงก็ไม่รู้อะ
พูดถึงเราก็สบายใจได้อย่างนะครับ คือเราไม่ต้องกังวลว่าเด็กๆเขาจะมีอะไรกันก่อนวัยอันควรเพราะว่าเขามีไปแล้วไง
ซอยพระแม่กุระแถวปทุมใช่ไหม
ใช่จ้าใช่
เธอไม่รู้เหรอ นี่เธอไม่รู้เหรอว่าลูกสาวฉันอยู่ที่ไหนอะเธอไม่รู้เหรอ
ทำไมเรานึกไม่ถึงเลยเนี่ย